สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่องยุทธการเรือรบเหนือเมฆาเป็นของสำนักพิมพ์ ZENSHU ออกมาด้วยกันทั้งหมด 1 เล่มแล้ว ราคาปกจะอยู่ที่ 260 บาทสำหรับเรื่องยุทธการเรือรบเหนือเมฆามันจะเป็นเรื่องราวในยุคสมัยของสงครามนะครับ ถ้าคิดง่ายๆก็คือเป็นโลกทัศน์ประมาณสงครามโลกครั้งที่2นะ อันนี้คือเป็นโลกทัศน์ก่อนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นประเทศหรือดินแดนสมมุตินะ ที่มีการต่อสู้บนเรือรบที่ลอยบนท้องฟ้า โดยกองเรือที่ใช้ในการต่อสู้เนี่ยมันจะมีทั้งกองเรือที่อยู่บนพื้นน้ำและกองเรือที่อยู่บนท้องฟ้า โดยกองเรือที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของพวกเครื่องบินบรรทุกหรือเครื่องบินทิ้งระเบิดต่างๆเพียงแต่ว่ายุคสมัยนี้มันจะเป็นยุคสมัยที่คล้ายๆกับสงครามโลกครั้งที่2นะ ตัวเอกของเรื่องมีชื่อว่าคุโรโตะ คุโรโตะเขาเป็นทายาทสายรองที่สืบเชื้อสายของตระกูลจักรพรรดิของประเทศฮิโนโอะตัวประเทศฮิโนโอะนะครับก็เหมือนเป็นประเทศญี่ปุ่นนะเป็นประเทศทางหมู่เกาะทางตะวันออก อันนี้คือเป็นจินตนาการง่ายๆนะครับผมแต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือประเทศฮิโนโอะประเทศฮิโนโอะก็จะมีเจ้าหญิงองค์หนึ่งซึ่งเป็นนางเอกของเรื่องก็คืออิซายะในวัยเด็กนะ ตอนที่อายุ10 ขวบตัวของคุโรโตะเนี่ยก็ได้รับคำบอกใบ้จากมารดาให้ขอตัว
อิซายะแต่งงานแล้วพอตัวอิซายะถามถึงเหตุผลที่เขาขอเธอแต่งงาน
เขาก็ตอบอย่างง่ายๆเลยว่า ก็เพราะว่าเธอเป็นเจ้าหญิงอันดับหนึ่งถ้าเกิดแต่งงานกับเธอ แล้วเขี่ยน้องชายที่ไร้ความสามารถลงไป ตัวของคุโรโตะเนี่ยก็จะสามารถขึ้นเป็นจักรพรรดิได้ มันก็เลยทำให้นางเอกเนี่ยไม่พอใจและตบพระเอกครับ จนคว่ำแล้วก็วิ่งหนีไปพอวันต่อมาข่าวเนี่ยมันถูกลือออกไป
อีกทั้งยังมีคนรับใช้ที่ไม่พอใจตระกูลของพระเอกก็ได้ขายความลับถึงการที่พ่อแม่ของพระเอกเนี่ยด่าราชวงศ์จึงทำให้
ตระกูลของคุโรโตะเนี่ยก็โดนข้อหากบฏ ผลจากการที่โดนข้อหากบฏก็คือโดนถอดถอนฐานันดรทั้งหมดทำให้ตัวของเขาเนี่ยกลายเป็นสามัญชน ครอบครัวหรือตระกูลเนี่ยตกต่ำลง แม่ถึงกับหย่าขาดซึ่งความคิดที่ขอแต่งงานเนี่ยเป็นความคิดของแม่นะพอหลังจากโดนสังคมรังเกียจและตกต่ำเนี่ยตัวของคุโรโตะก็เลยเสนอบิดาของเขาหรือพ่อของเขาเนี่ยว่าเราไปประเทศที่เป็นอิสระเสรีอย่างสหรัฐกาเมเลีย จริงๆก็คืออเมริกานะครับผมดีกว่าเพราะประเทศนั้นเป็นประเทศแห่งเสรีชน เป็นประเทศที่คนที่มีความสามารถสามารถมีชีวิตอยู่ได้ ขอเพียงมีเงินก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ อันนี้นี่คือความคิดก่อนไปของคุโรโตะพอไปถึงประเทศนั้นแล้วเนี่ยทำให้คุโรโตะรู้ว่าประเทศกาเมเลียเป็นประเทศที่ดูถูกชนผิวสี เป็นประเทศที่เชิดชูผิวขาวทำให้เขากับพ่อเนี่ยโดนดูถูกเพราะพ่อเขาตอนแรกถึงแม้จะมีเงินก็จริง แต่ว่าพอเอาเงินไปลงทุนกับตลาดหุ้น มันก็เลยทำให้เจ๊ง พอเจ๊งแล้วเขาก็กลายเป็นคนยากจนพ่อก็หายสาบสูญไปคุโรโตะก็เลยตัดสินใจเดินทางขึ้นรถไฟข้ามทวีปเพียงคนเดียวแล้วอาชีพที่เขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นอาชีพที่เรียกว่า chalk boy หรือเป็นอาชีพที่มีหน้าที่ในการเขียนกระดานหุ้น เพราะเขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือการคิดแบบนิรนัยเป็นการคิดที่ประมวลผลได้อย่าง ค่อนข้างดีและรวดเร็วนะครับก็คล้ายๆเอาซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะความสามารถพิเศษนี้มันจะเป็นความสามารถพิเศษของคนในราชวงศ์ของฮิโนโอะซึ่งแต่ละคนจะมีความสามารถที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นความสามารถพิเศษของพระเอกก็คือความสามารถในการคิดแบบนิรนัยเนี่ยมันสามารถคำนวณและประมวลผลได้อย่างรวดเร็วคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำคือซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขนาดย่อมๆอ่ะพูดง่ายๆนี่คือความสามารถของพระเอกพอเขาไปเป็น chalk boy เขาก็สามารถจดจำรายการสินค้าหรือบริษัทได้ประมาณ300กว่ารายการส่งผลให้ผู้ถือหุ้นบางคนที่เชื่อถือเขาถึงแม้จะดูถูกว่าเขาเป็นคนชนผิวสีก็ตามนะครับผู้ถือหุ้นที่เชื่อถือเขาก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นพูดง่ายๆคือเขาสามารถคาดการณ์ได้ว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นหรือลงจนกระทั่งชื่อเสียงของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเขาก็ได้ไปรู้จักกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าใครความรู้สึกแรกนะครับที่พระเอกได้รู้จักกับใครเนี่ยมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนอันตรายและเป็นคนที่น่ากลัวแต่การที่ต้องการความยอมรับและเขาเนี่ยการประสบการณ์ในการเรียนรู้ก็คือว่าถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้ความสามารถแต่จริงๆแล้วตัวของคุโรโตะเนี่ยยังขาดประสบการณ์ในการเล่นหุ้นประกอบกับใครเนี่ยเป็นนักลงทุนหรือเป็นนักเก็งกำไรใช้คำว่าเป็นนักเก็งกำไรมากกว่าไม่ใช่นักเล่นหุ้นนะครับเขาเป็นนักเก็งกำไรก็คือเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อเงินเมื่อมาเจอคุโรโตะที่มีความสามารถจึงร่วมมือกันเขาสั่งสอนวิชาความรู้ให้กับคุโรโตะในขณะที่คุโรโตะเนี่ยก็ใช้ความคิดความชาญฉลาดของเขาช่วยเหลือให้ใครประสบความสำเร็จทั้งสองคนสามารถก้าวถึงจุดสุดยอดกลายเป็นพ่อมดแห่งวงการหุ้นคนที่ออกหน้าออกตาก็คือคุโรโตะนะในขณะที่ใครเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่มีชื่อว่าโครโนสซึ่งรวบรวมคนที่มีความรู้ความสามารถและนักลงทุนเกี่ยวกับหุ้นเนี่ยไว้มากมายแต่ทีนี้จุดเปลี่ยนของเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นก็คือเมื่อตัว
อิซายะได้มาเรียนที่กาเมเรีย
โดยปกติแล้วเชื้อพระวงศ์นะครับจะมีการมาเรียนต่อต่างประเทศตัวของไคที่ได้พบกับ
อิซายะแล้วเกิดหลงรัก
เพราะว่าเป็นเด็กหญิงที่สวยผมสีขาวผิวสีขาวนะผิดกับพวกพระเอกผิดกับพวกคนของฮิโนโอะทั่วไปที่เป็นผิวเหลืองเพราะในนี้พวกคนของกาเมเลียเนี่ยจะมองคนของฮิโนโอะหรือคนในแถบเอเชียว่าเป็นพวกลิง
ในขณะที่ตัวของอิซายะเป็นหญิงสาวผมขาวผิวขาวที่งดงาม
มันก็เลยทำให้ใครหลงรัก
ซึ่งการเจอกันในครั้งนี้ทำให้อิซายะกับคุโรโตะสามารถปรับความเข้าใจกันได้ในขณะเดียวกันอิซายะกลับไม่ได้สนใจใครเลย เธอได้ถามคุโรโตะว่า
เขาเนี่ยมีความมุ่งหวังอะไรซึ่งในตอนนั้นตัวของคุโรโตะนะนอกจากบอกที่จะเป็นเศรษฐีแล้วใช้ชีวิตไปวันๆอยู่ในตลาดหุ้นแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะเงินก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วเขาก็ตอบอะไรไม่ได้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปราวๆ2 ปีตัวของไคก็ได้เปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงก็คือเขาได้ไปซื้อหุ้นหุ้นหนึ่งร่วมหัวกับเจ้าของบริษัทหนึ่งแล้วกันซึ่งหุ้นตัวนี้เขาอยากจะปั่นให้มันราคาแพงขึ้นและแน่นอนว่าคนที่ร่วมมือในการปั่นด้วยมันก็จะมีคนของโคโนสด้วยแต่ตัวของคุโรโตะเนี่ยมองดูแล้วว่าหุ้นตัวนี้มันถูกปั่นก็จริงแต่ว่ามันควรถึงจุดที่ทุกคนจะปล่อยแล้วแต่ว่าทำไมตัวของใครเนี่ยไม่ถึงให้ทุกคนปล่อยตัวของคุโรโตะก็เลยไปพบกับใคร แล้วก็ได้พูดคุยกันทำให้รู้ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยสั่งให้ทุกคนปล่อยหุ้นตอนนี้ทุกคนก็จะได้กำไรหมดแต่ถ้าเกิดเขาสั่งให้ทุกคนถือหุ้นไว้ให้มันระดับสูงขึ้นอีกหน่อยแล้วเขาเนี่ยเป็นคนปล่อยก่อนหุ้นมันก็จะดิ่งลงเหวก็จริงในขณะที่คนในโคโนะทุกคนนะครับกำลังจะ ตกต่ำหรือหมดเนื้อหมดตัวแต่ว่าจะมีคนคนเดียวที่รวยและร่ำรวยกลายเป็นราชาตลาดหุ้นอย่างแท้จริงก็คือคายตรงนี้เองมันเลยทำให้คุโรโตะเนี่ยรับรู้เลยว่าตัวของคายเลือกที่จะเป็นราชาของตลาดหุ้นโดยปล่อยให้เพื่อนพ้องตายแล้วตัวของคายก็ยังได้เปิดเผยถึงจุดหมายที่แท้จริงของเขาหรือสิ่งที่ซ่อนเร้นก็คือเขาเนี่ยหลงรัก
อิซายะอยู่
เพราะว่าเป็นหญิงสาวคนเดียวที่เขาไม่เคยได้คือเป็นหญิงสาวคนเดียวที่ปฏิเสธเขา
ตัวของคุโรโตะก็เลยบอกว่าอิซายะเป็นองค์หญิงการแต่งงานของเธอไม่สามารถแต่งงานตามใจตนเองได้จะต้องเป็นไปตามการตัดสินของราชวงศ์
การแต่งงานเนี่ยมันเป็นเหตุผลทางการเมืองคนทั่วไปไม่สามารถแต่งงานได้ให้ตัวของคายเนี่ยเลิกหวังตัวของคายก็เลยบอกว่างั้นเขาก็จะกลายเป็นประธานาธิบดีประกาศสงครามกับฮิโนโอะแล้วก็ยกกองทัพทำลายประเทศฮิโนโอะให้ราบสิ้นทำลายราชวงศ์ทิ้ง
ทำให้ตัวอิซายะกลายเป็นคนธรรมดาเพื่อที่จะกลายเป็นผู้หญิงของเขา
มันก็เลยทำให้ตัวของคายเนี่ยที่จะผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังหลังจากกลายเป็นประธานาธิบดีแล้วหลังจากทำลายราชวงศ์ของฮิโนโอะแล้วเนี่ยสามารถคว้าตัวของ
อิซายะที่กลายเป็นสามัญชนมาเป็นผู้หญิงของตนได้
ตรงนี้เองมันก็เลยทำให้ตัวของคุโรโตะซึ่งรับรู้อยู่แล้วว่าสหรัฐกาเมเลียต้องการจะบุกประเทศของเขาเขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะสั่งสอนให้ทุกคนรู้ว่าคนของประเทศฮิโนโอะเนี่ยเป็นคนเหมือนกันไม่ใช่ลิงเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกสหรัฐกาเมเลียเปลี่ยนแปลงความคิดของคนขาวในประเทศนี้มันจะมีคนขาวอยู่อีก2อันนะครับที่กล่าวถึงว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ก็คือสหภาพรูเกียซึ่งเดาๆว่าน่าจะเป็นสหภาพยุโรปกับ จักรวรรดิลิงแลนด์อันนี้ก็น่าจะแปลงมาจากจักรวรรดิอิงแลนด์หรือประเทศอังกฤษนะอันนี้เป็นการคาดเดานะบอกก่อนนะคืออันนี้มันยก concept ของโลกทัศน์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2มาที่ประเทศญี่ปุ่นประกาศสงครามกับหลายๆประเทศนะครับที่เป็นฝ่ายสัมพันธมิตรเมื่อคุโรโตะเนี่ยรับรู้ถึงความต้องการของไคที่จะ
อยากจะเอาอิซายะมาเป็นผู้หญิงของตนตัวของคุโรโตะที่ทราบดังนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะปกป้องอิซายะ
แล้วก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยต้องปกป้องประเทศของตนเอง
ปกป้องยังหญิงสาวที่ตนรักเขาก็เลยประกาศกับคายว่าเขาจะเดินทางกลับประเทศฮิโนโอะ
แล้วกลายเป็นนายพลที่เก่งกาจที่สุดเพื่อยกกองทัพมาต่อต้านกับตัวของคายหรือสหรัฐกาเมเลียตัวของคายนะก็ยินดีเพราะเขาเนี่ยต้องการคู่แข่งที่เก่งกาจอันนี้เป็นความรู้สึกของคายแล้วก็พูดง่ายคือต้องการศัตรูทางความรักให้กลายเป็นรักสามเศร้าระหว่างประธานาธิบดีจอมพลและองค์หญิงและสุดท้ายใครก็คิดว่าเขาจะเป็นผู้ชนะเพราะด้วยทรัพยากรที่ยิ่งใหญ่กว่าด้วยกำลังพลที่มากกว่ายังไงประเทศอย่างฮิโนโอะก็ไม่สามารถต้านทางสหรัฐกาเมเลียได้อยู่แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เดินทางกลับไปยังประเทศของตนเองซึ่งเรื่องราวในตรงนี้มันจะอยู่บทที่2นะครับบทที่1เนี่ยมันจะกล่าวถึงเรื่องของนางเอกก่อนนางเอกเนี่ยเป็นองค์หญิงระดับหนึ่งได้กลายเป็นผู้บัญชาการกองเรือพิฆาตที่มีชื่อว่าอิบุกิ นะครับเรือพิฆาตตอร์ปิโดหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะซึ่งเรือลำนี้จริงๆแล้วนะเป็นเรือที่เรียกได้ว่าถูกส่งไปตายเพราะคำสั่งแรกที่เธอได้รับจากแม่หรือจักรพรรดินีก็คือจงไปตายซะเพราะขนาดองค์หญิงอันดับ1กับองค์หญิงอันดับ2ก็คือลิโอนะจะมีอีกคนนึงนะครับคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องเหมือนกันโดนสั่งให้ขึ้นเรือไปแนวหน้าเพื่อไปตายเนี่ยเป็นเกิดก็ว่าเป็นสิ่งที่บอกให้ประชาชนได้รับรู้ว่าแม้กระทั่งราชวงศ์ยังยอมเสียสละชีวิตในการต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศจากสหรัฐกาเมเลียการขึ้นเรือพิฆาตของเธอนะครับถึงแม้ว่าเป็นผู้บัญชาการก็จริงคนในเรือเนี่ยก็จะเป็นคนที่โดนคัดจากหน่วยที่โละทิ้งมาหลายๆหน่วยพูดง่ายคือเป็นหน่วยที่เอาไว้ตาย
เรือของนางเอกจะประจำการอยู่ที่กองเรือเวหาที่1ในฐานะเรือพิฆาต
เรือพิฆาตจะแตกต่างกับเรือประจันบานก็คือเรือพิฆาตนะจะมีลักษณะการยิงที่ใกล้กว่าแต่ว่ามีพลังทำลายรุนแรงกว่าในขณะที่เรือประจันบานก็จะเป็นเรือที่มีวิสัยทัศน์ในการยิงไกลกว่ากระสุนอาจจะน้อยกว่า แล้วก็จะมีเรือทิ้งตอร์ปิโดอีกอันหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือกองเรือเวหาเนี่ยจะประกอบด้วยกับเรือประมาณ3ประเภทก็คือเรือประจันบานเรือพิฆาตแล้วก็เรือทิ้งตอร์ปิโดเป็นการบุกไปยึดฐานทัพของศัตรูแน่นอนว่ากองเรือเวหานี้จะวิ่งอยู่นำหน้ากองเรือบนพื้นน้ำการต่อสู้ระหว่างกองเรือบนพื้นน้ำกับการต่อสู้บนกองเรือเวหาเนี่ยมันจะแตกต่างกันก็คือว่ากองเรือเวหาจะมีหน้าที่ในการนำร่องไปก่อนโจมตีศัตรูถ้าสามารถจัดการกองเรือเวหาของอีกฝ่ายได้เมื่อกองเรือเวหากับกองเรือบนพื้นน้ำเนี่ยบุกเข้าไปประจันบานกับกองเรือบนพื้นน้ำของอีกฝ่ายหนึ่งได้มันก็จะทำให้สามารถรบชนะได้อย่างง่ายดายพูดง่ายๆก็คือกองเรือเวหานี่ก็คือคล้ายๆเครื่องบินนะถ้าเกิดเป็นยุคจินตนาการของสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็คือเป็นเครื่องบินที่มีหน้าที่จัดการยึดท้องฟ้าก่อนแล้วค่อยร่วมมือกันโจมตีทั้งพื้นน้ำและท้องฟ้าในการบินทดสอบของนางเอกที่จะไปยังฐานที่มั่นแห่งหนึ่งเนี่ยได้ไปเจอกองเรือของสหรัฐกาเมเลียเข้านางเอกก็ได้ทำการโจมตีจนกองเรือของอีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายจะเป็นกองเรือประมาณ5ลำซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จในการรบของเธอแต่ว่าเธอจะรับรู้ได้ถึงมันจะมีเรือรุ่นใหม่อยู่ลำหนึ่งเนี่ยทำการโจมตีจากระยะไกลนางเอกเนี่ยไม่สามารถจมเรือลำนั้นได้แต่ก็ยังสามารถพาอิบุกิของเธอเนี่ยสามารถกลับมาได้ตรงนั้นเองมันก็จะมีคนเสียชีวิตแล้วก็จะได้มีเจ้าหน้าที่คนใหม่ขึ้นมาเจ้าหน้าที่คนใหม่ก็คือหน่วยยิงตอร์ปิโดเป็นรองหัวหน้าหน่วยยิงตอร์ปิโด
ซึ่งคนคนนั้นก็คือคุโรโตะพอนางเอกเจอคุโรโตะปุ๊บก็สั่งให้มิวจับล็อกทันทีซึ่งมิวก็คือ
เป็นพวกสาวใช้หรือจริงๆแล้วก็คือเป็นองครักษ์ประจำตัวของนางเอกนะครับผม ทำการล็อกแล้วก็ทำการจักจี้พระเอกเพราะว่าพระเอกเนี่ยมีจุดอ่อนก็คือคนที่มีความสามารถพิเศษเนี่ยมักจะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งโดยเฉพาะของพระเอกก็คือเป็นคนที่ผิวสัมผัสเนี่ยจะมีความไวมากเพราะนั้นการจักจี้การเดินเป่าลมอะไรพวกนี้มันจะทำให้เขา
ทุรนทุรายหรือทรมานมากนะครับซึ่งเป็นความพึงพอใจของนางเอกด้วยนะครับที่ได้ทรมานพระเอกนะพอหลังจากที่แล้วพระเอกก็ได้คายความลับทุกอย่างออกมาถึงความคิดที่เขาคิดจะทำในการปกป้องประเทศแน่นอนว่าเขาปิดบังเรื่องของคายและปิดบังว่าที่เขากลับมาประเทศนี้เพื่อปกป้องนางเอกด้วยแล้วทีนี้เรื่องราวมันก็จะดำเนินต่อไปถึงการเดินทางของพระเอกนะครับระหว่างการเดินทางเนี่ยมันก็จะเกิดเรื่องราวมากมายนะเช่นนี่จะเป็นฉากอาบน้ำปกติแล้วคนที่อยู่บนเรือเหาะนะจะไม่สามารถอาบน้ำได้เพราะน้ำเนี่ยมีจำกัดยกเว้นเวลาที่ฝนตกมีการรองน้ำอะไรพวกนี้ขึ้นมาแน่นอนว่าน้ำที่ใช้ในการอาบของนางเอกกับลิโอซึ่งเป็นเจ้าหญิงอันดับ1อันดับ2ของอาณาจักรนี้พระเอกก็แอบเก็บไว้แล้วก็เอาไปแจกจ่ายให้กับพวกบรรดาคนเรือทั้งหลายแหล่นะครับที่เป็นลูกเรือที่เป็นพวกลัทธิข้างบูชานางเอกเพราะในนี้นะครับผมจะมีการทำให้พวกลูกเรือหลงไหลในตัวของนางเอกกับลิโอซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเปรียบเสมือนไอดอลของเรือลำนี้เลยก็ว่าได้คือทำให้เรืออิบุกิเนี่ยมีความสามัคคีกันนะครับก็เพราะทุกคนเต็มใจที่รับใช้นางเอกกับรับใช้ตัวลิโอในฐานะไอดอลนะครับที่พวกคนรักเพราะฉะนั้นเมื่อแจกจ่ายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ผ่านการอาบของเธอเนี่ยมันก็ทำให้พระเอกนะสามารถเข้ากับทุกคนได้อย่างดีและมันก็สามารถทำให้พระเอกเนี่ยสามารถใช้งานผู้ลูกเรือได้อย่างใจนึกนะครับผมพูดง่ายๆคือใครก็เป็นมิตรกับเขาได้อย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจว่าเขาเคยเป็นอดีตของคนที่เป็นกบฏมาก่อน
และแล้วมันก็จะถึงการรบที่สำคัญที่สุดเป็นการรบเพื่อยึดฐานที่มั่นแห่งหนึ่งซึ่งฐานที่มั่นแห่งนี้จะเป็นฐานที่มั่นที่ทำให้อิฮิโนโอะเนี่ยสามารถบุกยึดกาเมเลียได้และในเวลาเดียวกันมันก็จะเป็นฐานที่มั่นที่กาเมเลียใช้ในการเปิดประตูเพื่อยึดฮิโนโอะเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นกองเรือที่1กับกองเรือที่2จึงต้องรับหน้าที่บินไปโจมตีโดยที่จะมีกองเรือปกติที่เป็นอยู่บนหน้าน้ำเนี่ยตามกองเรือเวหาที่1ที่2ไปแต่ทีนี้ด้วยรูปแบบการโจมตีของนายพลกองเรือที่1ซึ่งจะเป็นการวิ่งปัดหน้าแล้วหักเลี้ยวมันเป็นรูปแบบที่ซ้ำซากจำเจและเป็นการแสดงถึงแสนยานุภาพของกองเรือของฮิโนโอะที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถรับมือได้พูดง่ายคือเป็นการดูถูกอีกฝ่ายหนึ่งพอถึงเวลาหักเลี้ยวปุ๊บเรือธงของกองเรือที่1เนี่ยกลับโดนโจมตีในจุดหักเลี้ยวพอดีเพราะว่าทางสหรัฐกาเมเลียเนี่ยได้คิดค้นเรดาร์ขึ้นมาเรดาร์เนี่ยสามารถจับทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างดีเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เรือธงของกองเรือเวหาที่1นะครับโดนโจมตีแล้วธงในการสั่งการเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนมันก็เลยทำให้เรือจำนวนมากเนี่ย
แล่นตามทิศทางเดิมจนกระทั่งโดนถล่มไปแทบทุกลำ
จนกระทั่งถึงเรืออิบุกิตัวของนางเอกอิสยาก็เลือกที่ว่าเราจะเดินหน้าเช่นเดิมเลือกที่จะโดนจมเพราะว่ามันเป็นคำสั่งทหารถ้าไม่มีคำสั่งทหารเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องเดินทางไปอย่างปกติเพราะว่าถ้าเกิดหนีตอนนี้เธอจะไม่ได้เป็นทหารอีกแล้วอันนี้เป็นความคิดของนางเอกนะตรงนี้เองมันก็เลยทำให้คุโรโตะพระเอกเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเชื่อเขาถ้าเปลี่ยนเส้นทางตอนนี้ยังมีโอกาสเอาคืนยังมีโอกาสที่สามารถจะรบชนะในศึกครั้งนี้ได้แต่ถ้าเกิดตัวนางเอกเนี่ยสั่งการให้เดินทางต่อไปตามทิศทางที่เรือธงสั่งมันจะทำให้กองเรือทั้งหมดของกองเรือที่1เนี่ยล่มสลายโอกาสชนะแทบเป็นศูนย์ประเทศเนี่ยจะโดนยึดแน่นอนตรงนี้เองนางเอกก็เลยตัดสินใจที่เลือกจะทำตามพระเอกก็เลยมีการหักเลี้ยวเปลี่ยนเส้นทางและสามารถหลบหนีมาได้ ในยามค่ำคืนนะครับก็ได้มีการประสานงานกับกองเรือที่2ที่ตามมาในการบุกโจมตีกองเรือของสหรัฐกาเมเลียผลจากการประชุมก็จะทำให้กองเรือที่2เนี่ยบุกเข้าไปโจมตีด้านหน้าในขณะที่เรืออิบุกิเนี่ยจะลอบเข้าไปโจมตีในฐานะเรือพิฆาตแน่นอนว่ากองเรือที่2เนี่ยเป็นตัวล่อเป้าก็จริงแต่ว่าด้วยเรดาร์ของเรือของกาเมเลียนะครับที่มีประมาณ30กว่าลำมันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันสามารถจับภาพตัวของเรืออิบุกิได้อยู่แล้วถึงแม้จะลอบเข้าไปพอถึงระยะโจมตีก็สั่งให้โจมตีพระเอกก็เลยเสนอให้ใช้หัวกระสุนชนิดใหม่คือเป็นหัวกระสุนระเบิดนะที่เวลาพอยิงออกไปแล้วมันจะมีสะเก็ดพวกเศษเหล็กพวกนี้แตกกระจายไปบนท้องฟ้าทำให้เรดาร์ของอีกฝ่ายไม่สามารถจับได้เพราะมันจะเป็นเศษโลหะมากมายใช่ไหมกระจายไปท้องฟ้าพอยิง missile ที่มีสะเก็ดเหล็กออกไปแล้วเนี่ยมันก็ทำให้อีกฝ่ายนึงต้องปิดเรดาร์ใช้สายตาในการมองแทนมันก็เลยสามารถทำให้เรือพิฆาตอิบุกิเนี่ยสามารถเข้าไปที่ศัตรูและสามารถจมเรือเวหาของสหรัฐกาเมเลียได้หมดพูดง่ายๆคือกองเรือที่แบบพิชิตแปซิฟิกเนี้ยมันล่มสลายไปมันก็เลยทำให้กองเรือของฮิโนโอะมาถึงแม้ว่าจะสูญเสียกองเรือที่1ไปแล้วเนี่ยประสบชัยชนะแต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงก็คือมันกลับมีเรือพิฆาตรุ่นใหม่ของสหรัฐกาเมเลียปรากฏออกมาซึ่งเป็นเรือที่นางเอกเจอตอนแรกนะครับได้ทำการยิงโจมตีกองเรือที่2ไป3ลำก็ง่ายๆคือเรือธงเนี่ยก็ล่มสลายเรือของนางเอกก็โดนโจมตีเหมือนกันทำให้ทุกคนได้รับบาดเจ็บตัวของ มิวเนี่ยก็ได้รับคำสั่งให้พาตัวริโอเนี่ยกระโดดหนีไปก่อนคนที่เหลือรอดอยู่บนเรือตอนนั้นนะครับที่ไม่ได้กระโดดร่มลงไปมันก็จะอยู่4คนมีพระเอกมีนางเอกแล้วก็จะมีพลยิง missile อยู่2คนด้วยความสามารถของนางเอกนะอย่างที่บอกไปแล้วไงเชื้อพระวงศ์จะมีความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษของนางเอกก็คือปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์พูดง่ายๆคือเป็นการถอดวิญญาณนะครับแล้วล่องลอยขึ้นไปตามที่ต่างๆวิธีนี้มันจะมีข้อเสียอยู่ก็คือว่าถ้าไปไกลนะไม่สามารถกลับมาได้เพราะนั้นก็เลยต้องให้พระเอกนะคอยจับมือคอยทำให้รับรู้ถึงความอบอุ่นเพื่อที่จะกลับมาได้ จากการที่นางเอกเนี่ยล่องลอยไปไกลใช่ไหมมันก็สามารถทำให้เห็นวิวบนท้องฟ้าสามารถค้นหาถึงเรือพิฆาตรุ่นใหม่ของสหรัฐกาเมเลียได้เมื่อค้นพบแล้วก็บอกตำแหน่งให้พระเอกพระเอกก็อาศัยความสามารถในการคิดแบบนิรนัยหรือการคำนวณของเขาสามารถหาตำแหน่งแล้วก็สั่งให้พลยิง missile เนี่ยสามารถยิง missile ไปยังฝั่งตรงข้ามได้ซึ่งพอสามารถยิง missile ไปเสร็จก็สามารถจมกองเรือของอีกฝ่ายได้อย่างสมบูรณ์ก่อนที่พระเอกกับนางเอกนะครับจำเป็นต้องสละเรืออิบุกิซึ่งล่มสลายก็เลยต้องกระโดดร่มลงมาก็เป็นการปิดฉากสงครามครั้งนี้โดยชัยชนะของฝั่งฮิโนโอะในขณะเดียวกันเรือพิฆาตอิบุกินะก็โดนทำลายพูดง่ายๆคือสามารถเอาชนะในศึกนี้สามารถยึดป้อมปราการหรือเป็นจุดสำคัญทางยุทธศาสตร์ได้จริงแต่ว่าเรือของนางเอกก็โดนทำลายกองเรือที่1ก็โดนทำลายกองเรือที่2ก็เสียหายในระดับหนึ่งเรือธงเสียหายแต่ในขณะที่กองเรือพิชิตแปซิฟิกของสหรัฐกาเมเลียเนี่ยโดนทำลายหมดนะครับผมทั้งเรือรุ่นใหม่ด้วยมันก็เลยทำให้ชัยชนะเนี่ยเป็นของฮิโนโอะหรือประเทศนางเอกซึ่งเป็นประเทศหมู่เกาะเมื่อคายเนี่ยทราบข่าวใช่ไหมเขาก็บอก ว่าข่าวนี้คนที่ได้รับชัยชนะเนี่ยเป็น
ชื่อของอิซายะกับริโอะไม่มีชื่อของพระเอกคุโรโตะ
ตัวของคายก็เลยสงสัยว่าตัวของคุโรโตะเนี่ยอยู่ที่ไหนกันแล้วเขาก็บอกเขาจะให้เวลา1ปีแล้วกันเพราะตอนนี้เขากลายเป็นเจ้าพ่อของ Wall Street เจ้าพ่อของตลาดหุ้นมีสิทธิ์มีเสียงสามารถชี้นำประธานาธิบดีหรือคนในรัฐบาลได้แล้วและเขาวางเป้าหมายว่าอีก1ปีจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีอีกครั้งเขาจะก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีและจะทำสงครามอย่างจริงจังกับฮิโนโอะซึ่งสาเหตุที่พระเอกนะครับไม่สามารถได้รับชื่อเสียงในครั้งนี้ชื่อเสียงไปตกเป็นของนางเอกเพราะที่ประเทศฮิโนโอะเนี่ยบอกแล้วว่าจะให้คนที่แบบเป็นกบฏเนี่ยมาเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงเนี่ยมันเป็นไปได้ลำบากชื่อเสียงเลยตกเป็นของนางเอกกับริโอเจ้าหญิงอันดับ1อันดับ2ที่นำชัยชนะมาให้กับกองเรือหรือประเทศนี้แทนซึ่งผลของชัยชนะครั้งนี้มันก็เลยทำให้นางเอกอิซายะได้ขึ้นกลายเป็นผู้บัญชาการกองเรือที่2เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วไงว่าผู้บัญชาการกองเรือที่1เนี่ยแทบจะตายหมดทั้งกองทัพผู้บัญชาการกองเรือที่2ก็เสียชีวิตในการต่อสู้เสียเรือประมาณ 3-4 ลำ
ตัวของอิซายะก็เลยขึ้นมากลายเป็นผู้บัญชาการกองเรือที่2แทนนี่เป็นการจบเรื่องราวในเล่มหนึ่งของยุทธการเรือรบเหนือเมฆา
สำหรับเรื่องราวยุทธการเรือรบเหนือเมฆาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่อาศัยโลกทัศน์ในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ประมาณปี 1930 กว่าๆนะอันนี้จะเป็นโลกทัศน์นะต้องบอกก่อนนะว่ามันจะอยู่ในยุคนั้นถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันแต่ว่ามันจะเป็นยุคอีกยุคหนึ่งนะเป็นดินแดนอีกดินแดนหนึ่งที่สมมุติขึ้นมาประเทศก็จะมีการสมมุติ
อย่างฮิโนโอะก็คือประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะ
สหรัฐกาเมเลียมันจริงๆมันคือสหรัฐอเมริกาสหภาพรูเกียจริงๆมันคือสหภาพยุโรปจักรวรรดิลิงแลนด์ก็คือจักรวรรดิอิงแลนด์หรือประเทศอังกฤษพูดง่ายๆคือจะเป็นโลกทัศน์ที่เขาเซตขึ้นมาเป็นยุคที่เอายุคของสมัยสงครามโลกครั้งที่2มาเป็นเซตของฉากประเทศหมู่เกาะโดนโจมตีโดยประเทศที่ล่าอาณานิคมเอเชียเนี่ยโดนยึดไปหมดแล้วการต่อสู้ยุทธศาสตร์เพื่อยึดฐานทัพที่ฮาวายอะไรประมาณนี้มันจะเป็นเรื่องราวในสมัยสงครามโลกครั้งที่2พระเอกก็คือเป็นเด็กหนุ่มที่เป็นเชื้อสายของราชวงศ์โดนแม่บอกให้ไปขอนางเอกแต่งงานนางเอกก็เป็นเจ้าหญิงอันดับหนึ่งพอบอกถึงจุดประสงค์ในการแต่งงานคืออยากได้เป็นจักรพรรดิอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้นางเอกโกรธข่าวก็เลยไปถึงพวกเชื้อพระวงศ์พอเชื้อพระวงศ์ทราบก็ทำให้พระเอกเนี่ยหรือตระกูลเนี่ยโดนขับไล่หรือโดนสั่งริบฐานันดรกลายเป็นสามัญชนพอกลายเป็นสามัญชนตกต่ำโดนข้อหาในฐานะกบฏพระเอกกับพ่อก็ตัดสินใจไปอเมริกาพอไปอเมริกาก็ไปเจอคนดูถูกเหยียดหยามในฐานะผิวสี และได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วที่กาเมเลียนะครับหรืออเมริกาใช่ไหมก็ได้มีความคิดที่จะบุกประเทศฮิโนโอะต้องการที่จะยึดประเทศหมู่เกาะเนี่ยที่มองว่าเป็นพวกลิงเพื่อที่จะล่าอาณานิคมมันก็เลยทำให้เอกนะที่รับรู้ความเป็นจริงและรับรู้ถึงจุดประสงค์ของบอสที่ต้องการตัวนางเอก พระเอกก็ตัดสินใจกลับมาเพื่อที่จะปกป้องประเทศชาติและปกป้องนางเอกนะครับอันนี้เป็น setting แน่นอนว่าความรักของพระเอกกับนางเอกนะที่เป็นเจ้าหญิงนะก็จะเป็นสไตล์ทั่วไปนะครับผมความรักเนี่ยมันไม่เครียดอะไรมากมายในช่วงต้นนะครับก็จะมีมุกตลกมีอะไรพวกนี้บ้างแล้วก็มีการปูในเรื่อง
มันเลยทำให้เรื่องนี้ดูอ่านสนุกและตลกมีบทที่นางเอกจับพระเอกรีดความลับโดยการจั๊กจี้
นะพูดง่ายคือมันก็เป็นเรื่องตลกเบาสมองนะครับเป็นเรื่องน่ารักน่ารักสไตล์ novel ญี่ปุ่นทั่วไปแล้วก็มีฉาก service อย่างที่เห็นนะครับว่าถ้าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นหรือเป็น light novel เนี่ยมันจะฉากพวกนี้ไม่ได้นะครับเรื่องนี้ก็มาในสไตล์นี้เหมือนกันพูดง่ายคือช่วงแรกนะจะเป็นการปูความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกนะครับว่าเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมีความสนิทสนมกันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันต่างฝ่ายต่างแอบชอบอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ฝ่ายหนึ่งไม่รู้ตัวฝ่ายหนึ่งไม่กล้าพูดออกไปประมาณนั้นมากกว่ามันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันก็มีสไตล์นะครับประเภทเพื่อนสมัยเด็กแล้วก็เป็นความรักของตัวละครนะครับที่ไม่กล้าบอกความจริงกับอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็ปากแข็งอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองมันก็จะมีตัวละครหลายๆตัวเข้ามามีสีสันมีมุกตลกฮาทั่วไปสไตล์ novel นะครับผมเช่นนางเอกนะถึงแม้เป็นผู้บัญชาการเป็นองค์หญิงใช่ไหมแต่พวกพลเรือทั้งหลายแหล่เนี่ยก็มองเธอเหมือนเป็นไอดอลนะครับมีการเอาน้ำอาบของเธอนะมาแจกจ่ายเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นมุกทั่วไปของ light novel ที่ทำให้เราอ่านสนุกอ่านตลกนะครับผมในเรื่องเกยมันก็มีความสนุกมีความตลกขบขัน
หรืออมยิ้มแบบโนเวลทั่วๆไป
ทำให้เราอ่านได้นะครับสำนวนภาษาพวกนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้มันมีการอธิบายค่อนข้างละเอียด
มีศัพท์เฉพาะทางในระดับหนึ่ง
ต้องอาศัยความรู้ระดับหนึ่งโดยเฉพาะชื่อเรือในนี้น่าจะใช้ชื่อเรือในยุคสงครามโลกครั้งที่2เพราะในนี้มันก็จะมีกล่าวถึงเรือที่กองทัพของฮิโนโอะกำลังสร้างมาซึ่งเป็นเรือใหญ่2ลำนะครับที่รอให้ออกมาก็คือยามาโตะกับมุซาชิใครที่รู้จักเรือญี่ปุ่นน่าจะรู้ดีแล้วเรือเหาะหรือเรือบินในเรื่องนี้มันก็จะมีหลายเรือนะครับที่ใช้ชื่อจากเรือในกองเรือญี่ปุ่นจริงๆส่วนการรบก็ไม่มีอะไรมากจินตนาการง่ายๆนะครับผมก็คือเรือบินหรือเรือเหาะใช่ไหมมันก็จะบรรทุกคนได้ประมาณ300คนบินในระดับสูง 1,200 เมตรนะครับเป็นระดับความสูงของอานุภาพที่มีอยู่ในนี้ก็คือมันไม่สามารถเพิ่มหรือลดเพดานบินได้นะเพราะนั้นการขึ้นลงเนี่ยมันต้องใช้เรืออย่างอื่นพูดง่ายคือมันจะมีเขตลอยฟ้าพูดง่ายคือถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนเป็นระดับของน้ำทะเลที่เรือต้องบินนะเพียงแต่ว่ามันอยู่บนอากาศเท่านั้นเองการรบก็จะมีการยิง missile นะครับมียิงตอร์ปิโดอะไรพวกนี้มันก็คล้ายกับการรบบนเรือทั่วๆไปนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนโลกทัศน์ของเรือรบเป็นเรือบินแทนคือการรบอย่างที่บอกไปแล้วไงว่ามันจะมีเรือบินเรือเหาะแล้วก็เรือบนพื้นน้ำตามมาทีหลังพูดง่ายคือกองเรือบินจะนำหน้าก่อนแล้วตามด้วยกองเรือที่อยู่บนพื้นน้ำเป็นการยึดพื้นที่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เองมันก็จะมีคำศัพท์มีชื่ออะไรที่เราต้องจำหลายๆอันนะซึ่งถ้าใครมีความคุ้นชินหรือมีความชอบเรื่องเรืออยู่แล้วผมก็ว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาภาพประกอบของเรือเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นง่ายๆคร่าวๆนะว่าเรือมันเป็นยังไงมีตอร์ปิโดมีปืนใหญ่มีอะไรยังไง อันนี้ก็คือเป็นเรือประจัญบาน มันลักษณะเป็นอย่างนี้จริงๆก็คือจะมีปืนพูดง่ายๆคือจะยิงได้ไกลอย่างเงี้ยจะมีป้อมปืนมีจุดทิ้งระเบิดในขณะที่ถ้าเกิดเป็นเรือพิฆาตของนางเอกใช่ไหมมันก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับปืนมันจะเยอะกว่าในการยิงพูดง่ายๆคือพุ่งเข้าไปตรงกลางศัตรูแล้วก็ยิงนะจะเห็นลักษณะปืนจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นปืนยิงซ้ายขวาพวกยิงตอร์ปิโดอะไรก็เป็นตอร์ปิโดแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นตอร์ปิโดเวหาพูดง่ายๆคือตรงนี้มันก็จะทำให้เห็นถึงสงครามรบฉากต่อสู้นะ มันก็บรรยายค่อนข้างที่จะจินตนาการลำบากนะครับมันไม่ใช่ฉากต่อสู้ที่เราพุ่งไปฟันหรือปล่อยท่านะแต่เนี้ยมันจะมีการแล่นเรือเข้าไปอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือมันต้องใช้จินตนาการระดับหนึ่งพูดง่ายๆคือเป็นการต่อสู้ของกองเรือหรือถ้าเกิดใครที่เคยดูหนังสงครามที่แบบใช้กองเรือพวกนี้อาจจะมีความเข้าใจนะครับผมมากขึ้นอันนี้ต้องใช้ความเข้าใจระดับหนึ่งส่วนเนื้อเรื่องก็อย่างที่บอกไปแล้วไงถึงแม้ว่ามันจะใช้ setting ในฉากสงครามแต่เท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ได้ซีเรียสหรือจริงจังแบบ 86 นะหรือ 86 ที่มันมีคนตายเยอะแยะนะมีเรื่องกดดันนะแต่เรื่องนี้มันจะออกมาแนว light novel ตลกโปกฮานิดๆนะครับกดดันหน่อยๆนึงพระเอกโชว์ความสามารถร่วมกับนางเอกก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้พูดง่ายคือมันก็เป็นค่อนข้างที่จะในเรื่องธรรมดานะสำหรับฉากต่อสู้ใน light novel คือยังไม่ได้กดดันมากมายแต่ว่ามันมีเซตของโลกทัศน์อะไรที่แตกต่างจากหลายๆเรื่องนะครับมีการฟันฝ่าอุปสรรคระหว่างความรักของพระเอกกับนางเอกต้องมีแน่นอนมีบอสใหญ่พูดง่ายคือมีเป้าหมายอะไรที่บอกมาได้อย่างชัดเจนแล้วในเล่มแรกมันจึงทำให้เราพอที่จะรู้ทิศทางในการอ่านเรื่องนี้นะครับผมสงครามระหว่างสองอาณาจักรโดยมีเจ้าหญิงของประเทศเนี่ยเป็นเดิมพันอะไรประมาณนี้มันก็คือเป็นเซตของเรื่องราวซึ่งมันก็จะสนุกนะสำหรับใครที่เคยชื่นชอบ light novel นะครับชอบความรักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กของพระเอกกับนางเอกนะชอบตัวประกอบหรือตัวรองทั้งหลายแหละที่มีบทบาทสีสันนะครับที่มาช่วยเสริมความรักของทั้งคู่มาเป็นตัวป่วนมาเป็นตัวทำให้ทั้งคู่นะก็จะได้รับรู้ถึงความรักของกันอะไรพวกนี้มันก็จะมีหลายเรื่องเนี่ยโผล่เข้ามาซึ่งถ้าถามว่ามันสนุกไหมมันก็เป็นเรื่องอีกเรื่องนึงครับที่อ่านสนุกอ่านได้ง่ายๆนะครับผมเพียงแต่ว่าอาจจะยุ่งยากในการจินตนาการนิดนึงอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจถึงสำนวนภาษานะครับที่มีการบรรยายอย่างมากมายต้องใช้คำว่ามันบรรยายอย่างมากมายนะเพื่อที่จะทำให้เราเห็นภาพเห็นเรื่องฉากต่อสู้นะว่ามันจะเดินทางไปยังไงมีตัวเลขมีอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดสำหรับบทในเรื่องทั่วไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะอ่านได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมแรงในการอ่านเนี่ยผมให้ B บวกนะเป็นเรื่องที่อ่านสนุกและอ่านน่าสนใจพออ่านไประดับหนึ่งเราก็จะอ่านแล้วติดพูดง่ายๆคือพอทำความคุ้นชินกับเรื่องราวไปแล้วเนี่ยเราก็จะอ่านแล้วติดมันเลยมีความสนุกและมีความน่าสนใจเสพรับรู้ถึงเรื่องราวของมันได้อย่างชัดเจนประกอบกับ character design ตัวละครนะพูดกันตรงๆใครที่ซื้อมาเพราะปกนะครับก็ไม่ผิดหวังหรอกเพราะคงจะชอบดีไซน์นางเอกอยู่แล้วนะ
ซึ่งจริงๆมันก็แทบจะถอดแบบมาจากเลน่าจาก X6 เลยก็ว่าได้
เพียงแต่ในเล่มนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะมีฉากนะหรือมีอะไรก็ตามแต่มันยังอยู่ในขั้นที่มันไม่ได้ใช่เรื่องตึงตังนะเป็นแค่ฉากผมเฉยไม่มีฉากลามกนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่หวังตรงนี้ก็อาจจะผิดหวังนิดนึงโดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนะที่มีความสุขและมีความน่าสนใจในการอ่านนะครับผมสำหรับเรื่องยุทธการเรือรบเหนือเมฆา ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ตามนะครับผมสวัสดีครับสำหรับเรื่องยุทธการเรือรบเหนือเมฆาเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ใช้ยุคคล้ายๆกับยุคของสงครามโลกครั้งที่2ละกันประเทศของนางเอกก็แทนประเทศญี่ปุ่นประเทศของศัตรูก็คือแทนประเทศสหรัฐอเมริกามีการบุกโจมตีเพื่อช่วงชิงประเทศญี่ปุ่นอันนี้ต้องใช้คำว่าการช่วงชิงหรือการโจมตีประเทศญี่ปุ่นนะโดยบอสเนี่ยก็มีเป้าหมายที่จะกลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเพื่อที่ต้องการจะช่วงชิงตัวนางเอกขึ้นเป็นเจ้าหญิงพระเอกก็เป็นคนที่ราชวงศ์ที่โดนปลดไปในข้อหากบฏเดินทางกลับมาประเทศเพื่อที่ต้องการจะปกป้องนางเอกปกป้องประเทศของตนเองอันนี้คือมันเป็นเซตเรื่องราวง่ายๆของเรื่องนี้แน่นอนว่าความรักของพระเอกกับนางเอกมันก็มาสไตล์ light novel หรือการ์ตูนญี่ปุ่นทั่วไปมีฉากทะเลาะกันของเพื่อนสมัยเด็กมีฉากรักกันหนุ่มกันหญิงอะไรของเพื่อนสมัยเด็กนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่มากมายนะมีการโชว์ซึ้งมีอะไรพวกนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับทำให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยมีใจให้กันเพียงแต่ว่ายังไม่ได้เอ่ยปากออกมามันก็เลยทำให้ดูชวนฟินชวนอมยิ้มได้ในระดับหนึ่งมีตัวป่วนมีอะไรโผล่มาปรับปลายมีฉาก service นิดหน่อยพูดง่ายคือมันก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับที่อยู่ในระดับมาตรฐานของ light novel ญี่ปุ่นนะครับ
ถ้าจะให้สรุปง่ายๆสั้นๆ มันก็คือ 86 หรือ 86 ที่ลดความกดดันและลดความจริงจังลงมา เพิ่มมุกตลกและฉากขบขันสไตล์ light novel เข้าไป
ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ